สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องวันดีชาแนลจ้ะ มื้อนี้ยายวันดี เอาดอกกุหลาบอยู่หน้าบ้านมาฝากมาต้อนพี่น้องจ้ะ พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ข่อยสะออน พุ่มบักใหญ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย อยู่หน้าบ้าน กุหลาบกำลังงามเลยจ้า กลิ่นหอม พี่น้อง ข่อยอยากให้ซุมเจ้าเบิ่งนำ เห็นนำ มันงาม สีแดงอมชมพู พี่น้องเอ้ย นี่ ดอกตูมๆ อยู่ก็หลายหลาย อันนี้มันอยู่ เพิ่นเฮ็ดเป็นค้าง เป็นค้างให้มันน่ะแหม มันอยู่สูงพี่น้อง มันเกิดมาโดน พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นก็เลยเฮ็ดค้างให้มันอยู่ มันก็เลยลามไปตามค้างนั่นแหม นี่ มันอยู่สูงก็เลยได้ถ่ายจากข้างล่างพี่น้อง ขึ้นไปเนาะ มันก็สีมืดๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง คันขึ้นไปถ่ายทางเทิง เคยขึ้นไปถ่ายแล้วพี่น้อง ขึ้นไปถ่ายทางเทิงนะ มันก็ดีอยู่ มันก็เห็นอยู่ แต่ว่ามันต้องหากระไดนะแหม มันต้องหากระไดไต่ขึ้นไป ข่อยบ่ได้หาอันกระไดก็เลยถ่ายจากข้างล่าง แต่ส่วนมากมันก็ก้มหน้าแหละพี่น้องมึงเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ในสูงเนาะ มันเป็นกุหลาบพุ่มบ่พี่น้อง เบิ่งนะ คันเฮาถ่ายจากสูงๆ ลงไปนั่น อันที่เป็นตุ่มๆ น่ะ มันสิสั่นกระโดกกระเดอยู่เด้พี่น้อง มันสิซี้ขึ้นรับแสงแดดจั่งซี้นะ แน่พี่น้องเอ้ย งามงามงาม ข่อยสะออนสะออนจ้ะ โอ้ย มาเบิ่งความงามนำข่อยแน่ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ดอกมะลิก็หลายหลายอยู่ อันกำลังงามเลย มีพุ่มเดียวคือกัน แต่ว่าเกิดมาโดน 40-50 ปีแล้วล่ะ กุหลาบอันนี้ก็ 40-50 ปีแล้วพี่น้อง อ้ายสีดาข่อยบอก นี่ สะออนจ้า สะออน สะออน พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ โอ้ย ไปแล้วเฮาไปเบิ่งดอกมะลินำกันบัดนี้ ข่อยสิถ่ายให้เจ้าเบิ่งว่า กุหลาบพุ่มนี้กับมะลิพุ่มหนึ่งนั่นมันงามปานใดจ้ะพี่น้อง หน้าบ้านกับหลังบ้านจ้า เริ่มร่วงโรยแล้ว ปลิววงวงแวงแวง หลุดร่วงลงมาเยอะแล้วจ้า กลิ่นหอม ขาว เต็มพื้นแล้ว ร่วงลงมานะคะ สะออนจ้า เสียดายที่เขาสิ ร่วงหล่นลงมา โอ้ย สะออน เก็บภาพแล้วเก็บภาพอีก งาม เหลือเกินนะ ร่วงเยอะแล้ว เออ สะออนจ้า สะออน สะออน